โอ้โห พอเข้ามาในศาลาแล้ว งดงาม งดงามมากๆเลยครับ สวัสดีครับ ว่างใช่ไหมไปเที่ยวกันในวันนี้เราอยู่กันที่วัดศรีวนาราม ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี อย่าลืมกดไลค์ กดแจ้งเตือนและติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปครับ ประตูทางเข้าวัดทำด้วยล้อเกวียนนะครับ วินเทจมากๆเลยครับ พอเดินเข้ามาจากหน้าประตูเราก็จะเห็นลานกว้างนะครับ ในฝั่งซ้ายที่เห็นก็จะเป็นศาลา ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอุโบสถตามลำดับ ด้านนี้จะเป็นสวนหย่อมนะครับ หน้าศาลา บริเวณด้านหลังสวนหย่อมก็จะมีอาคาร ซึ่งมีชื่อเรียกว่ากุฏิงามนรินทร์ ภายในก็จะมีหิ้งพระพระพุทธรูปแล้วก็ตัวเอกสารของวัดครับ ภายนอกด้านซ้ายมือก็จะมีพญานาคเก้าเศียรที่อยู่ในอ่าง ด้านนี้จะเป็นหอระฆัง แล้วก็ด้านนี้จะเป็นเขตของสงฆ์นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบนศาลากันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์นะครับ โอ้โห พอเข้ามาในศาลาแล้ว งดงาม งดงามมากๆเลยครับ ด้านนี้จะเป็นโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็วัตถุมงคลที่ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานำมาถวายให้วัด บริเวณนี้จะเป็นคาถาบูชาหลวงพ่อสมปรารถนานะครับ ซึ่งหลวงพ่อสมปรารถนานี้จะสร้างด้วยทองคำหนักประมาณ 25 กิโล ทองแดง 1 กิโลกรัม เงิน 2 กิโล สร้างเมื่อประมาณวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2549 ภายในตกแต่งด้วยไม้สักทองทั้งหลัง จากคำบอกเล่าของพระสงฆ์ในวัดนี้ ศาลานี้ก็สร้างมาได้10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้โห ว้าวเลยครับ
ดูความวิจิตรงดงามของหลวงพ่อสมปรารถนาที่ทำด้วยทองคำนะครับ งดงามมากครับ ในคลิปนี้ก็ขอน้อมกราบขอบพระคุณพระมหาชัยเดชที่ได้อำนวยความสะดวกและก็แนะนำสถานที่ต่างๆภายในวัดครับ ทุกวันพระที่นี่ก็จะใช้เป็นที่ฟังธรรมเทศนาฝึกกรรมฐานนะครับ แล้วก็เรียนธรรมครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณช่วง 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครับ เมื่อเราออกมาด้านนอกศาลาเราก็จะพบกับประวัติต่างๆของวัดนะครับ
พ่อเจ้าวาด แรก
ด้านนี้จะเป็นหอฉันแล้วก็โรงครัวครับ เจ้าวาดตั้งชื่อว่าอู่ข้าวอู่น้ำ บริเวณนี้จะเป็นกุฏิรับรอง
ด้านนี้จะเป็นหอนอนสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม
ด้านนี้จะเป็นที่ศึกษาและเล่าเรียนของพระสงฆ์และก็สามเณร เราเข้าไปชมพระอุโบสถกันครับ กิจวัตรส่วนใหญ่พระสงฆ์ก็จะทำวัดเช้าที่พระอุโบสถนะครับ ส่วนทำวัดเย็นก็จะไปทำที่บนศาลาครับ ดูภาพเขียนสีผนังครับ เขียนได้ละเอียดประณีตแล้วก็งดงามมากๆครับ ภายในพระอุโบสถตามผนังก็จะเป็นเรื่องราวพุทธประวัติ ส่วนด้านนี้จะเป็นศาลาสวดพระอภิธรรม นี้เราไปอยู่ที่มหาเจดีย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันครับ บริเวณชั้น2ของเจดีย์ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆมากมายเลยนะครับ
มีประวัติที่เขาสร้างแล้วมีเขียนประวัติ ที่เขา
ส่วนจิตรกรรมฝาผนังในบริเวณชั้น2ของเจดีย์นี่ก็จะเป็นประวัติต่างๆเกี่ยวกับการอัญเชิญเจดีย์การก่อสร้างเจดีย์ ตลอดจนพิธีกรรมการอัญเชิญการประดิษฐานต่างๆของพระบรมสารีริกธาตุครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมพระบรมสารีริกธาตุองค์จริงๆกันครับอยู่ที่ชั้น 3บันไดจะค่อนข้างชันนิดนึงนะครับใครขึ้นมาก็ระวังศีรษะด้วย ที่อยู่ด้านหน้าของผมนี้ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่อยู่ในภาชนะบรรจุทำด้วยหินอ่อนครับ ด้านนี้จะเป็นประตูไม้ เมื่อมองจากเจดีย์เราก็จะเห็นพระอุโบสถอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านขวาจะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมเมื่อครู่ ข้างๆเจดีย์ก็จะเป็นกุฏิสงฆ์ที่พักสงฆ์ นี่ก็จะเป็นศาลาสวดอภิธรรม อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับหรูหรามากเลยครับ บริเวณที่เราจะขึ้นไปชมนี้จะเป็นที่พักของอุบาสิกาผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่เป็นอุบาสิกานะครับก็จะมีที่พักรับรองนะครับมีอยู่3ชั้นครับ
แต่ถ้าวันที่มาจริงๆก็คือเต็มจนแน่นเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหขึ้นมาชั้น3นี่ลมพัดเย็นสบายมากเลยครับ มองเห็นเจดีย์ แล้วก็ทิวทัศน์บริเวณโดยรอบๆเห็นท่าเรือแหลมฉบังด้วยครับ
แต่ข้างบนนี่เย็นดีนะ
เย็นมากครับหลวงพี่
ด้านนี้จะเป็นรายนามผู้บริจาค
แสดงว่าหลวงพ่อมานอนที่นี่
ด้านนี้จะเป็นที่นั่งอ่านหนังสือของท่านเจ้าอาวาสนะครับ
พ่อบ้าน
ดูเรียบง่าย
น้อยๆคนก็พักนี่ได้เลย
ตอนนี้เรามาชมด้านล่างของศาลากันครับด้านล่างนี้ก็ใช้ เป็น
ถ้ากลางวัน
สถานที่ปฏิบัติธรรมการศึกษาธรรมแล้วก็
พวกนักเรียนมา
เป็นที่ฉันภัตตาหารของพระภิกษุสงฆ์นะครับกว้างขวางโอ่โถงมากๆเลยครับ นอกจากนี้ด้านล่างก็จะรองรับ นักเรียนนักศึกษาที่มาออกค่ายด้วยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์นะครับชื่อว่าลานธรรมนำสุข พระพุทธรูปที่เราเห็นด้านหน้านี้ทำมาจากหินก้อนเดียวนะครับสลักเป็นพระพุทธรูป ศิลปะของพม่า ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้รับชมและติดตามวันนี้ว่างใช่ไหมไปเที่ยวกันขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ